อีกนิดจะเป็นหนังอินเดียอยู่แล้วนะ รีวิวซิซู Road to Revenge เฒ่ามหากาฬสองนะครับผม ซึ่งภาคแรกเนี่ยก็เถิดเทิง ขี้โม้โม้เหม็น แบบเป็นหนังแอคชั่นโม้โม้แบบเหมือนหนังอินเดียครับ ซึ่งภาคสองเนี่ยต่อยอดจากภาคแรกได้ดีเลยนะครับผม เหมือนกับว่าภารกิจของภาคสองครับเป็นการขับประเด็นดราม่าของตัวตาเฒ่าคนนี้ได้อย่างดีเลย จากที่ภาคแรกเรารู้แค่ว่าเออเนี่ยเขาเป็นอดีตทหารนะที่เป็นคนเก่งกาจมากนู่นนี่นั่นเนี้ยแต่ภารกิจภาคแรกอะมันคือการฝ่าดงตีนเพื่อเอาของมีค่าไปเข้าธนาคารนะครับ ตัวภาคสองเนี่ยภารกิจก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเปลี่ยนในรูปแบบใหม่เป็นของมีค่าทางใจของตัวพระเอกครับพอเป็นแบบนี้เราเลยรู้จักตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้น มันเลยทำให้ภาคนี้มันดูมีมิติมีประเด็นดราม่าที่ชัดเจนขึ้น ภาคนี้ก็ได้สตีเฟนแลงนะครับที่ใครก็จำได้จากบทตัวร้ายในอวตารนะครับ แล้วบทตัวร้ายในเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆเลยครับผม เพราะภาคสองมันกลายเป็นปมเรื่องความส่วนตัว ความแค้นที่ค้างคาอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย บวกกับว่าภาคนี้อัดแอคชั่นหนักมาก ยิ่งกว่าภาคแรกอีก สุดลิ่มเต็มสูบ ไม่มีพักตั้งแต่ต้นยันจบ มันมีความเป็น Die Hard มีความเป็น Mad Max แล้วก็มีความเป็นหนังอินเดีย ถ้าตัวเอกเนี่ยไหว้เทพฮินดูกับร้องเพลงแล้วมีเต้นเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นหนังอินเดียเลยครับ แนะนำสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นคอหนังแอคชั่น แต่ไม่เหมาะกับลูกเด็กเล็ดแดงนะ เพราะว่ามันก็มีฉากโหด มีฉากสาดเยอะ ก็ถือว่าให้แนะนำไปดูนะครับสำหรับเฒ่ามหากาฬสองครับผม